สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาพุทธมณฑลสาย4นะครับวันนี้เจอกับ top sales กันอีกแล้วรอบที่แล้วถ้าใครจำได้นะรู้จักกันไหมพี่เลก็ดังใน TikTok แล้วก็ใน Facebook ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอพี่เลกันเลยดีกว่ามีรถส่งมอบทั้งสองคันสวัสดีครับพี่เล
พี่ต้องเต้นเข้าไปปะหรือไม่ต้องนะเอาเลยพี่ต้องแบบพี่ต้องเต้นเข้าไปว่าไม่ต้องเนาะ
อ้าว <laughs> ไม่ คนจำจากพี่เลคือเต้น แล้ว
เป็นคนเอวดี
อ๋อโอเค
อ่ะประมาณนี้
<laughs> อ่ะ
สวัสดีด้วยนะคะเจอกับเซเลนะคะที่ปรึกษาการขายที่อีซูซุอึ้งง่วนไต๋สาขาพุทธมณฑลสาย4นะคะเซเลเป็น top sales ที่นี่นะคะเจอกับน้องนิวเหรอ
ยอดขายเดือนหนึ่งกี่คัน
เดือนที่แล้วปิดไป33คันส่วนตัวคนเดียว
เฮ้ โอ้โห
เลิศไหม
ไปเป็นตับเลยอะอย่างเงี้ยเวลาทำนี้ทุกวันนี้แต่งรถที่ไหนครับ
ไปแต่งทีไปเป็นตับเลย หลักๆแล้วแต่งที่ร้านกมลการยางค่ะแต่ก็มีที่แบบแต่งที่โชว์รูมก็มีแล้วแต่ step ลูกค้าบางคนไหวงบเท่าไหร่ยังไงก็คือแล้วแต่เขาอะแล้วแต่งบลูกค้าแต่หลักๆเอาไปร้านกมล
ก็สองคันนี้เริ่มจากคันไหนก่อนดีเจ
จ้ะ เฮ้ยกระบะก่อนเลยเพราะว่าอะไรนะ
<laughs> มา
All New Isuzu หลายๆคนต้องแบบกระบะนะแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือตัวท็อปสุดเลยนะคะเป็นรุ่น
สายซิ่ง สายซิ่ง หน้าตาเขาดูแปลกๆนะ
M Smart จะบอกว่าคันนี้โซเลใส่ในส่วนสเกิร์ตรอบคันของ S Sporty ด้วย
อ๋อเป็นชุดแต่งทั้งหมดกี่ชิ้นอะเจ้ประมาณ
ชุดแต่ง โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยเยอะจัดเลย
ก็คือหน้าหลังคือได้รอบคันหมดเลย
หมดเลยได้รอบคันเลยแล้วก็ฝากระโปรงอีกแล้วก็ชิ้นหน้าเห็นปะเหมือนจะแบบอารมณ์เหมือนจะ X Series รวมอยู่ในคันเดียวกันแต่นี่คือเกรดตัวท็อปนะ
ใช่ใช่ ถึงบอกว่าหน้าตาเขาดูแปลกๆไป
นี่ไงเราจะมีในส่วนของ
อ๋อมันเป็นที่ชุดแต่งก็คือ
หน้าสเกิร์ตแบบนี้เลย
ได้กระจังหน้าได้เพจ
อ่ะ
KM
ใช่ครอบโลโก้แบบนี้เลยพร้อมกับป้าย TKM ลูกค้าอยากจะเพิ่มในส่วนของ สเกิร์ตต่างหากอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ว่าล้อเนี่ยก็คืออันเนี้ยของเขาอยู่ในแคมเปญของลูกของคันนี้
ครับ นี่ล้อยอดฮิตเลยตัวนี้ Offset 5 นะครับเป็น
อ่ะ
D1 SR ครับตัวนี้
สวยเนาะมันเป็นแบบเขาเรียกไทเทเหรอสีลุงลุง
6 รูใช่ตัวฝาเป็นไทเท ฝาไทเทน็อตไทเทเป็นของ
เลิศแบบนี้เลย
Lenso ครับตัวนี้
ซื้อรถแพงแล้วบอกว่าไหนๆก็ซื้อรถแพงแล้วลดราคาเป็นล้านคันนี้ตัวท็อปนะล้านกว่าท็อปสุดแล้ว
ตัวท็อป ล้านกว่า
ล้านกว่าแล้วถามว่า ใส่ล้อแท้ไปเถอะจบกว่าถูกไหม
การรับประกันของล้อนะครับโครงสร้างนะครับตลอดชีวิตสี2ปีสีถ้าลอกล่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าตัวก้านหรือว่าตัวเหล็ก
เปลี่ยนเมียสองรอบก็ยังรับประกันอยู่เลยถูกไหม
<laughs> โอ้เจ๊จะเปลี่ยนเมียสองรอบเลยเหรอรับประกัน2 ปีตก
เปลี่ยนเมียสองรอบก็ยังรับประกันให้อยู่
เฉลี่ย
อ้าว
ปีละคน
ปีละคนยังรับประกันอยู่เลยเนี่ยยังรับประกันอยู่เลยนะ
<laughs> ตัวนี้เป็นไฮแลนเดอร์เจ๊
จริงๆเป็น Highlander ค่ะดูง่ายๆในการดู Highlander นะคะคือถ้ามีบันไดข้างนั่นแหละคือรุ่น Highlander ดูง่ายๆถ้าแบบดูจากข้างนอกเห็นแล้วก็ตัวนี้ความเป็นตัวท็อปก็อีกอย่างหนึ่งถ้าดูจาก body อ่ะดูไม่ออกใช่ไหมไปดูสัญลักษณ์ข้างหลังจะเขียนเลยว่าตัว M นั่นคือตัว M ก็คือตัวท็อปสุด
ตัวนี้มีโช้คไหมครับ
ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่โช้คจัดทรงอย่างเดียวจัดทรงก็จบแล้วนะจริงๆแล้วก็แล้วแต่ชอบ
จัดทรง จัดทรง อ๋อนี่ตัว
เนี่ยก็จะมีตัว
M
M แบบนี้เลยนี่คือตัวท็อปสุดนะคะเป็นตัว M Smart เพราะว่า M นั้นผลิตไม่ได้แล้วก็เลยต้องเป็น M ฝากระโปรงกลับใช่ลูกค้าให้กลับ
อุปกรณ์นี่ก็คือ อ๋อให้กลับหมดเลย
ใช่ลูกค้าซื้อกลับเลยก็คือแบบเฟดฝากระโปรงแล้วก็ซื้อกลับแล้วดีใส่แก๊ปหลังด้วย
ใส่แก๊ปหลังเป็น KM นะครับตัวท็อปได้
อันนี้
option อะไรบ้างครับเจ้ภายใน
มีภายในเบาะหนังแอร์หลังแล้วก็มีแบบโหฟังก์ชันเยอะจัดเลยอะเยอะมากเปิดดูดิล็อกปะ
ไหนเราดูภายใน นี่
ไม่ล็อกนะ
เพิ่งออกจากเตา
มีวัดบูด้วยร้อนๆเลย
เพิ่ <laughs> งออกจากเตาพลาสติกยังไม่ได้แกะอะไรเลย
อุ่นๆเลย อุ่นๆอุ่นๆเลยนะคะแบบนี้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะเรียบร้อยตัวท็อปแล้วก็มีเซ็นเซอร์
เมื่อกี้ตอนแรกอะนิวค้ำหาไอ้ตรงช่อง
หามือเปิด
ตรงเนี้ย
โบราณอีกแล้ว เราไปไลฟ์แต่ตัวไม่ท็อปไง วันนี้มาหาเซลเลนะคะ จะบอกว่าพาดูตัวท็อปทั้ง 2 รุ่น กระบะเนี่ยคือท็อปของ 4 ประตูที่แบบเป็นขับ 2 แล้วก็ที่เห็นอีกคันหนึ่งข้างๆ ก็บอกอันนั้นก็เป็น MU-X ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อ
ตัวนี้ก็เป็นตัวจบของ กระบะ ของพิกอัพ
หล่อเลย แต่งหล่อครบจบจากโชว์รูมให้แบบนี้เลย ลูกค้าแบบบางคนไม่มีเวลาไปนั่งแต่งมานั่งรอเดี๋ยวจะใส่แม็กเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเซลเลจัดการให้ครบจบได้เลย
fitment เขาดีนะตัวนี้
หมายถึงเช่น
ท รงรถเวลาจัดนะเขาจะรู้
ส่งเซลล์ไม่ใช่ส่งรถอ๋อโอเค
ว่าเดี๋ยว
ส่งรถนะ
สมาพินิจทิมกูเลย
<laughs>
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้เป็นอีก
ตัวจบอีกไหม
คือจะบอกว่า ล้อนี้ใส่2รอบแล้วนะ ครั้งที่แล้วเป็น Elegant แต่ว่าตัวเองไม่ได้มาถ่ายใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้ก็ใส่อีกลูกค้าชอบมาก ทรงเนี้ย มันชื่ออะไร
Lenso Jaeger Dyna T ตัวนี้เป็นขอบ20
เวลาบอกสั่งงานนะ เชื่อปะเอารูปไปให้เขาดู เซลล์จำชื่อไม่หมด คือมันเยอะจัด
มันจะมีแคตตาล็อกใช่ไหมเจ๊
เจ๊เอารูปให้เขาดูว่าเอาแบบนี้ค่ะ <laughs> คือลูกค้า request ว่าเอาแบบนี้ค่ะ ก็คือรู้ว่า Lenso คือ Lenso ก็คือดีอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายเยอะ
แล้วเวลาเข้าน้านะแกจะเป็นคนได้มาดิมาดิ
ได้หมดได้หมดจะเอาแล้วคือส่งรูปไปให้นาดูถามว่าทีเซลก็จำชื่อล้อไม่หมดจริงๆแต่คือแบบนี้เลยสีดำ
สำหรับคนที่สนใจ MU-X ราคาเต็มรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ปรับขึ้นหมด
ตอนนี้ล่าสุดตอนนี้ปรับขึ้นแล้วอีก 20,000นั่นแหละเพิ่มขึ้นอีก
น้ำมันยังขึ้นเลย
20,000 แล้วนะคะใครที่จองหลังตอนนี้เสียดายมากเลยก่อนหน้านี้แบบเนาะ
อ๋อถ้าคือใครจองก่อนหน้านี้ได้อยู่แต่จองตอนนี้ก็คือต้องยอมรับด้วยราคามันปรับขึ้น
จองก่อนตอนนั้นนะได้อยู่ใช่นะคะ ใช่
แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะมีอัตราการผ่อนอะไรอย่างนี้ที่มันทำให้เบาลง
ใช่ น้ำมันยังขึ้นเลย เนาะมีอย่างเดียวที่ถูกเสมอ
<laughs> เมีย
เมีย
<laughs> ไม่มีผิดไม่มีผิด
นี่เองก็อย่างที่เห็นเนี่ยคือเราแต่งเพิ่มเติมให้นะคะลูกค้าเพิ่มในส่วนของสเกิร์ตนี่ดำคาดแดงแบบนี้เลยสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เดี๋ยวให้ดูว่าสวยสักแค่ไหนด้านหลังมีโชว์ให้ด้วยแล้วก็
อันนี้กระจังหน้าเป็นครอบเหรอเจ๊ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเป็นครอบเป็นครอบอันนั้นก็ครอบ
ครอบไปอ๋อ
ใช่สวยแบบนี้แหละเลิศไม่ไหวสีดำเขาหล่อดุนี่มันเข้ากับตัวล้อมากเลยนะมันดูแบบเขาเรียกอะไรนะคุมโทน
คาดแดงไว้ด้วยอ่ะ มันดู ตัวนี้ไม่ได้ใส่คิ้วล้อใช่ไหมเอ้ยอ๋อมันมีคิ้ว
มีให้นี่ไง
หุยถ้าดูแทบมองแทบไม่ต่างเลยมันทำให้คือมันทำสีมาแล้วด้วยไง
ใช่มันเนียนไปกับตัวรถเลยสวยอยู่เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
เข้าท่า
ข้างหลังก็สวยเนี่ยคือเข้ากับล้อแบบรับกันหมดเลย
คันนี้ใส่โช้คไหมเจ๊
คันนี้ไม่ได้ใส่โช้คค่ะนี่
เอ้ยแค่นี้ทรงก็ดีแล้วนะตอบโจทย์ต่อการใช้งาน
ทรงข้างหลัง
มีคาดองคาดเอวอะไรเรียบร้อย
ใช่
เป็นไฟฟ้า
ให้ดูข้างในหน่อยนิดนึงเนี่ยเขาก็จะมีสครับแบบสวยงามอ่ะคือเก็บรายละเอียดให้ตรงนี้เลย
เออ เอ้ยมันเป็นลูกเล่นนะครับ
ใช
อันน่ี้เขาเรียกลายอะไรรังผึ้งปะไม่หรืออะไร
คล้ายๆเนาะ
คล้ายๆอยู่
บางคนเรียกสครับเพจใช่ไหมแล้วแต่เรียกไหมกันรอย
มัน แล้วแต่เรียกตัวนี้ถ้าสังเกตดูข้างล่างเขานะครับก็คือเหมือนจะเป็นท่อหลอกชุดแต่งเฮ้ยสวยดีรอบคันถ้าไปซื้อนี่
สวยนะ
แพงเหมือนกันนะ
หมายถึงอะไรตัวสเกิร์ตเหรอ
ราคา ชุดแต่งแต่เจ๊ก็สามารถจัด
จัดให้ได้
เซ็นเซอร์นี่ได้รอบคันไหมครับ
ได้รอบคันนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วไงขับเคลื่อน4ล้อด้วยคันนี้
ขับเคลื่อน4 ล้อ
ใช่ตัวท็อปสุด
3.0 คือเดินทางไกลอ่ะสบาย
เราไปวิ่งที่ไหนมาเนี่ย
ฮะ
เหงื่อซูมเหงื่อดิ
เหรอ
เหงื่อคือร้อนไม่ไหว
นึกว่าอยู่ซาฮารา
ร้อนไม่ไหวโอ้ยน้องมีทิชชู่มาให้ด้วย
โห
ขอบคุณ
คนสวยแห่งพุทธมณฑลสาย4นะครับโอ้โห
เอ๊ แอดมิ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น โอเคเอ้
ชื่อพี่เกล
ย
เป็นไง
แอดมินเซลเลตอนนี้เซลเลมีแอดมินแล้วเพราะว่าตอบแชทคนเดียวไม่ทันตอนนี้มีแอดมินทั้งหมดรวมเลยด้วย4คนในเพจ
อ๋อคือต้อง จะภายใน
สักหน่อยไหมล่ะ
สักหน่อยไหม <laughs> กูชอบ
สักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหมล่ะหูแต่ว่าจะแบบยังไม่ได้เก็บงานนะต้องแจ้งก่อนเพราะว่าเนี้ยเรารอส่งมอบอีกทีเราต้องล้างรถอีกที
ภายใน รอส่งมอบ อันนี้รถเรียวๆเลย
เบาะภายในคือสีสวยมากอารมณ์เหมือนแบบรถยุโรปเลยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะฟังก์ชันครบครันแบบนี้หนูตัวนี่ตัวสเกิร์ตที่ต่อเนื่องมานะดูดิ scuff plate เขาที่รองคือสวยมากนะ
นี่มิวเอ็ก เป็นเพจ
นี่เขาจะแบบ
หล่อไหม
คือเขาเก็บงานทั้งคันให้หมดเลย
นี่มีไฟไหมถ้าเปิดประตูมาเอาไปติดเพิ่มได้
มีไฟ ได้เพิ่มได้ก็แล้วแต่ชอบเลยบางคันลูกค้าอยากได้ไฟสีน้ำเงินตรงเท้าด้วย
พูดถึง
มึงก็ติดอีกคันนึงเหมือนกันนะแล้วแต่ชอบเลย
อ๋อ <laughs> มันแล้วแต่ชอบมันแล้วแต่ชอบจริงๆ
คืออยากได้อะไรก็ คือจะเอาสีเขียวสีดำเอาบอกเหอะเดี๋ยวทำให้อยากได้ยังไงว่ากันมานอกเหนือจากนั้น
เป็นไง เฮ้ยครบๆจริงๆเป็นอีกหนึ่ง
จัดการให้ได้
top sales นะครับที่ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเยอะแล้วก็ที่ลูกค้าเยอะไม่ใช่อะไรเพราะว่าใส่ใจลูกค้าด้วย
เอาใจเก่ง
เอาใจนะ
เอาใจเก่ง
อ๋อโอเค <laughs> เอาใจเก่งกูใจคอไม่ดีเลย
<laughs> เอาใจเก่งก็คือแบบอันไหนพอทำได้ทำให้ได้ถามว่าเราขายเยอะอยู่แล้วเรายุ่งไหมยุ่งมากนะเอาจริงๆแต่ถามว่าบางอย่างลูกค้าอยากจะใส่ detail เพิ่มเงี้ยบางคนเขาเขี่ยเขาไม่ใส่ให้เขาก็มีถูกป่ะลูกค้าไม่ใส่เองแต่คือถ้าอันไหนเราทำไหวเราทำได้เราจัดการให้
สำหรับคนที่สนใจจองรถอีซูซุสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับช่องทางไหนเอ่ย
ได้ทุกช่องทางแต่หลักๆที่เป็นเบอร์โทรก็จะโทรเลย090นะคะ969 5723หรือว่าเพจก็อีซูซุป้ายแดงเซลเลแล้วก็ TikTok ง่ายมากเพราะว่า
TikTok
TikTok เนี่ย search ไปเลยเซลเลดังมาก
แฮชแท็กก็ได้ในแฮชแท็กจะมีแฮชแท็กประจำอยู่
search ไปเลย เซลเลอีซูซุป้ายแดงเลยแฮชแท็กประจำนะก็คือเข้าไปก็เจอเลยนะคะหลักๆแต่ว่าตรง TikTok เนี่ยจะมีลิงก์เพจให้อยู่แล้วพอกดเข้ามาเนี่ยมีแอดมินพร้อมตอบนู่นแอดมินกำลังเสยหน้าอยู่เดี๋ยวขออนุญาตแอดมินขอหน้าหน่อยค่ะ สวยไม่ไหวคือจะบอกว่าทีมแอดมินก็คัดหน้าตามานะคะเลือก
อ๋อโอเคสวยสวยเลยนะ
สวยทุกคนเพราะว่าวันที่มาดูรถเนี่ยถ้าเผื่อลูกค้าแบบว่านัดกับเลตัวเลไม่สะดวกเลยไปทำอะไรไปแต่งรถอยู่เลยก็จะให้น้องๆเนี่ยพาดูรถให้เราต้องคัดสรรมาให้สบายตาสบายใจ
แต่ ในส่วนของโปรโมชั่นก็ไม่ต้องกลัวอยากได้แบบไหนเข้ามาคุยกัน
คุยดีลหมดใช่แล้วก็เรื่องเคสเรื่องการปั้นเคสเรื่องอาชีพลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลทุกเคสเลผ่านการกรองหมดน้องรับมาปุ๊บเลกรองต่อเพื่อส่งไฟแนนซ์ไม่ต้องกังวลเอ้ยน้องรับแล้วพี่เลได้ทำงานไหมพี่เลทำงานต่อให้ทุกเคส ใช่ค่ะไม่ต้องกังวลเราดูแลให้ดูแลเอง
นี่ทั้งสองคันนะครับสำหรับพี่เลเนี่ยคือปล่อยทั้งพิกอัพทั้งรถ PPV
ใช่ค่ะ
ก็สนใจตัวไหนอันนี้ก็เป็นทั้ง2แนวทางนะครับสำหรับคนที่สนใจพิกอัพแล้วก็เป็น PPV ก็สามารถติดต่อได้ที่เซลเลวันนี้นิวกับพี่เลขอตัวลาไปก่อนครับ
ยินดีค่ะ
สวัสดีครับ เต้นส่งท้าย
ค่ะ ไม่มีเพลงให้เราเลยอ่ะ
เอวไม่ผิวเลยอ่ะ